อ้าวเพื่อนๆนี่คือสวนหลวงรเก้าอีกตอนหนึ่งนะคะ ถ่ายคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆดูนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนะคะชมวิวนะคะ อันนี้คือสวนหลวงรเก้าค่ะ ยายยายให้ดูอย่างนี้ก่อน เพราะว่าเขาถ่ายรูปอยู่ยายต้องแพนกล้องนี้กันค่ะ ดูดูภาพยอดไม้ไปก่อนนะคะ อ่าสาวๆถ่ายรูปกันค่ะ สาวถ่ายรูปกันนะคะ สาวถ่ายรูปกันค่ะ ค่ะดูน้ำพุค่ะ นี่เพื่อนๆดูน้ำพุนะคะนี่สวนหลวงรเก้านะคะ เพื่อนมาเที่ยวนะคะ สวยงามค่ะสวยงามนะคะ ได้หรือยังคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะ ไป เธอเธอเธอไปดูน้ำพุไหมเธอเธอนุ่น เห็นน้ำพุไหม เธอเธอเห็นน้ำพุไหมนู่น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 
เห็น
ไป
เห็น
จะถ่ายตรงนี้หน่อยถ่ายไม่ได้เขาถ่ายรูปไป
ตาดงด้วย
ไปดิ ไปทั่วโลกเลยนะ โอเค โอเค ดูนะคะถ่าย คนเยอะค่ะ คนเยอะต้องลงต่ำๆค่ะ เดี๋ยวไปติดเอาหน้าเขาเดี๋ยวเขาฟ้องเอาค่ะ ดูตรง
ใช่ใช่ ร้านไม่เห็นชุดเหรอ
ที่ นี่ ไม่รู้ไม่รู้ สวนหลวงรเก้าจ้าเพื่อนๆดูจ้า คนมาเที่ยวเยอะแยะหมดเลยจ้า จ้าจ้าจ้า